ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแค่เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญศาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสถิไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ Thank you เดอเสนอคำบอกกล่าวนางกะลอยฟังเฝ้าทะยันมุงมุดหาฮอดเบื้องหน้าไปบ่บอกเอาไทยได้พักเที่ยงที่ป้าวานเพิ่นเลี้ยงฟาร์มหมูน้อยพ่อยพักยังเลยนั่งกินข้าวเที่ยงอีนางน้อยกำเกียงอิ่มแล้วกะเล่านี้ฮอดวางนี้เป็นที่ศาลาเห็นแต่อ่าวปลาหมึกเพิ่นนางสารติบเขาขอถามเจ้าเด้ออ่าวอย่าเฝ้าว่าที่ฉันขอถามว่าพญานาคอยู่ใส ป่าหมึกใดหัวเราะ